สวัสดีครับ พบกับ Tonehub ครับ วันนี้เราจะมารีวิว กีตาร์ House Brand นะครับ ของร้าน Iguitar กีตาร์ Paul Ray รุ่น Let's Rock ก่อนที่เราจะไปพูดถึง Paul Ray กันนะครับสำหรับคนที่ชอบคอนเทนต์ของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือถ้าอยากสนับสนุนพวกเรานะครับ ก็มี สอง ช่องทาง ช่องทางที่ หนึ่ง ก็คือปุ่ม Super Thanks ช่องทางที่ สอง ก็คืออุดหนุนติ๊กปิ๊กจะเป็นพระคุณกับเราอย่างมากครับ ขอบคุณล่วงหน้า <laughs> Paul Ray เนี่ยเรามาพูดถึงแบรนด์ Paul Ray ก่อน เพราะว่ามันเป็นตัวแรกเลยที่เราได้รีวิวกัน Paul Ray มันคือแบรนด์อะไร Paul Ray เนี่ยคือมันเป็น in-house brand ของ Iguitar นะครับคือตอนแรกเนี่ยเขาไม่ได้ทำมาขาย เหมือนกับว่าเขาเขาทำขึ้นมาเล่นเองนะทางเจ้าของทางทีมงานของเขาไอ้รุ่นแรกที่เขาทำมาเนี่ยมันก็เป็นรุ่น Relic แล้วเขาก็เอามาแขวนร้านเล่นๆ ปรากฏว่ามีลูกค้าถามอยากซื้อนะทาง Iguitar ก็เกิดไอเดียก็เอ้ยโอเคแบรนด์มันน่าจะขายได้นะ เราลองสั่งมา เป็นล็อตเลย แล้วลองขายดู ปรากฏว่าขายหมด Paul Ray เนี่ยเราจะเห็นราคาที่มาตั้งแต่ราคาแบบ หกพัน เจ็ดพัน นะมันจะมีรุ่นอ่า Relic Age ของเขาคือ Relic แบบไม่ได้ใส่มากแต่ว่าเหมือนกับ Relic ขึ้นมาเพื่อทำให้มันดูแบบเป็นกีตาร์เก่าอยู่แล้วนะมันจะมีขายอยู่ในช่วงราคาประมาณ เจ็ดพัน ถ้าผมจำไม่ผิดนะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ขายดี อีกรุ่นหนึ่งเนี่ยก็คือรุ่นที่ผมถืออยู่นะพวกนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทอ่าจริงๆอ่ะมันเริ่มมาจากเขาสั่งเขาเคยทำ Stratocaster ที่เป็นแบบพ่นสี nitro lacquer nitro มาเลย เป็น Custom Relic ขายในราคา หมื่นเก้าพัน เนี่ยมันก็คือเสียงตอบรับมันก็เป็นเป็นเป็นอะไรที่ดีมาตลอดนะครับจนลูกค้าเนี่ยก็ทวงถามตลอดว่าไอ้ไอ้สี Relic เนี่ยเมื่อไหร่จะมาอีก Paul Ray Paul Ray ไอ้ Strat สี nitro หมื่นเก้าพัน เนี่ยมันก็ไอเดียมันก็ ไปเรื่อยๆนะครับมาเป็นอ่า Les Paul ต้องบอกว่าไอ้ Les Paul Custom เอ้ย Les Paul Les Rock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  Custom Relic รุ่นแรกเนี่ยไอ้รุ่นที่มี pickguard นะครับ อันนั้นเนี่ยหมดไปแล้ว อันเนี้ยจะเป็นรุ่นที่ สอง ผมไม่รู้จะเรียกล็อตสองหรือ วี ทู ดีอารมณ์ประมาณนี้แล้วกัน ก็เป็นล็อตที่ สอง ที่เข้ามาจริงๆอะครับมี สาม สีตัวที่ผมถืออยู่เนี่ยมันคืออ่าสี Peter Green มันจะมีสี Bourbon Burst กับ Ice Tea Burst ก็จะอยู่ราคาราวๆหมื่นเก้าพันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูdetail ของกีตาร์กันหน่อยนะครับ หัว โอ้โห ฟอนต์ <laughs> ฟอนต์แบบ original มาก body เป็น lightweight mahogany ชิ้นเดียวนะครับ คือถ้าเห็นจากกล้องเนี่ยมันจะเป็นลายแตกลายงาแนวนอนมาเลย เอาเล็บรูดเนี่ยมีเสียงปืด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 ปกติพวก Les Paul ที่เป็น Import Les Paul ครับ ที่ไม่ใช่ทำอเมริกาของ Gibson เนี่ย จอยตรงเนี้ยกับตัวคอเนี่ยมันจะเป็นไม้คนละชิ้นกัน นะครับ เพราะว่าถ้ามันเป็นไม้ชิ้นเดียวเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณต้องตัด slope อย่างเงี้ยมันต้องใช้ไม้แผ่นหนาในการตัดนะแต่อี Paul Ray เนี่ยมันก็ใช้ไม้ชิ้นเดียวเนี่ยแหละครับแล้วก็ตัดเหมือน Gibson ออกมาเลยถ้าเป็นกีตาร์ราคาประมาณ สองหมื่น ที่เป็นไม้ชิ้นเดียวเลยทั้งคอเนี่ยต้องบอกว่าผมไม่เคยเห็นมันอาจจะมีนะถ้าเพื่อนๆรู้นะครับว่ามันมีแบรนด์อื่นที่ทำอีกก็ช่วยบอกผมในคอมเมนต์ได้นะครับเพราะว่าผมไม่รู้จริงๆว่ามันมีแบรนด์อื่นที่ทำอีกไหมแล้วเราก็มาพูดถึงไม้ top นะครับไม้ top เนี่ยจะเป็นอ่า flame veneer maple นะครับตรง body เรื่อง detail ในการ relic เนี่ยผมลองถามทาง Paul Ray ดูแล้วนะครับเขาบอกว่ามันไม่ได้เคลือบ nitro ก็จริงแต่เขามีเทคนิคพิเศษที่เขาสามารถ relic แล้วให้มันออกมาแบบอย่างนี้ได้นะครับไม่รู้เป็นเทคนิคเดียวกับที่ผมกำลังคิดอยู่ตอนนี้หรือเปล่านะครับ อ่า fingerboard เนี่ยจะเป็น rosewood หัวก็มีลายแตกลายงา tuner ลงมาถึงจูน automatic นะครับจะเป็นอะไหล่ part ของเกาหลีส่วน part อิเล็กทรอนิกจะใช้ของยี่ห้อ Alpha Pickup เนี่ยจะใช้เป็นของ Paul Ray เองซึ่งเรา ไม่รู้ spec นะแต่เดี๋ยวเราได้ฟังกันนะครับใน part ลองเสียงนะฮะส่วนอีกจุดหนึ่งเนี่ยที่คุ้มค่าสุดๆเลยกับ Paul Ray Let's Rock ตัวนี้เนี่ยนอกจากไอ้ spec ไม้ชิ้นเดียวของมันเนี่ยมันคือนี่ครับ แถมเคสแถม hard case ส่วนของแถมข้างในไม่มีอะไรเลยนอกจาก <laughs> นอกจากสาย ที เอส ถึงถึงเส้น ส่วนเพื่อนๆที่ไม่ชอบ hard case เนี่ยนะครับก็ซื้อ soft case ในร้านเขาออกมานะครับ Iguitar ก็จะมีขายด้วย soft case นะแล้วในเมื่อมันไม่แถมอะไรเลยเนี่ยครับสายสะพายคุณก็ซื้อในร้าน Iguitar ได้นะครับ pick ก็ซื้อที่ Iguitar ได้นะครับแต่ให้ดีซื้อติ๊ก pick ก็ดีเหมือนกันนะ ไอ้ดีอ่า มึงหนังเคสเขาเรียกว่าอะไรวะหนังเคสแบบนี้ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่หนังแท้หรือหนังวัวอะไรเหมือนของ Gibson มันจะเป็นหนังหนังเทียมอะแต่มันจะเป็นหนังที่มันรู้สึกเหมือนยางหน่อยนะครับแต่ว่าก็ เอาจริงๆมันดูสวยนะ นะก็ประมาณนี้แล้วกันกับกีตาร์นะเดี๋ยวเราจะไปลองเสียงกันนะครับเดี๋ยวเราจะเสียบไอ้เจ้า Paul Ray เนี่ยครับกับ Quad Cortex เหมือนเดิม direct เข้าไปเลย patch เดิมกับไซโตะเลยแล้วกันนะมันมันมี Marshall ไว้นั้นไงมันต้องแบบ Les Paul มันต้องเสียบกับ Marshall ไงนะ คลาสสิกอะนะครับไปดูกันเลยครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาลองเสียง clean นะครับเป็น Mesa Boogie Lonestar นะครับแต่ว่าคลิปนี้เราจะเล่นกันที่โหมด Thicker นะแล้วก็ทำการหมุนเบสไปที่ศูนย์เพราะว่ากีตาร์ตัวนี้เท่าที่ลองลองเล่นมาก่อนถ่ายเนี่ยมันมี sound ที่ค่อนข้าง หนา sustain ยาวๆ ตามสไตล์ Les Paul นะครับ แล้วต่อไปเรามาที่แก๊กผสมนะว่า ถ้ามันเลียนแบบปีเตอร์กรีนมานี่แบบแก๊กผสมมันต้องกับ phase ด้วย เฮ้ย แค่ธรรมดา <laughs> ไม่ เลียนแบบมาแต่หน้าตานะวงจรไม่ได้เอามาด้วย อันนี้เปิดโทนเบอร์สิบหมดเลยนะครับ แต่จะมันจะรู้สึกว่าแบบเบสมันมันค่อนข้างแบบหนามาก ครับผมแล้วก็ไปที่เสียงอ่า crunch กันดีกว่า เราเล่น crunch แบบเราแบบแค่เอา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 แบบนี้ไม่ไม่ได้ใช้ก้อนแต่ว่าแบบหมุน gain amp ขึ้นมาดีไหมงั้นอันนี้เราหมุน gain ขึ้นมาอัดเต็มไปเลยเบอร์สิบ <laughs> จบ เดี๋ยวลองบิดโทนลงสักแบบเบอร์เจ็ดนะ ประมาณนี้ครับ ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่า shape คอในเว็บนะจะเขียนว่ามันเป็น slim taper แต่ส่วนตัวผมว่าไม่ค่อย slim เท่าไหร่นะ คือคือต้องบอกว่าเคยเล่น Les Paul จริง ๆ ที่มันมันมัน slim กว่านี้ แต่คือคือผมไม่ได้เชี่ยวชาญว่าคอปี Gibson ปีไหนเป็นยังไงนะฮะ แต่ว่าอันนี้ผมว่าค่อนข้างน่าจะหนาอยู่นะครับ หรือว่าคิดไปเองก็ไม่รู้นะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่อง sound นะครับ มันเป็น sound Les Paul ที่มันหนา หนาจนต้องวิ่งไปปิดเบสกัน ซึ่งถ้าใครชอบ sound ประมาณนี้นะครับ หนาๆ ใหญ่ๆ ผมว่าตัวนี้ก็น่าจะถูกใจ ถ้าใครชอบ sound แบบ Les Paul ที่มันไปในทางแบบ creamy creamy นะมันจะมีพวกแบบ blues rock ที่เวลาเขาเล่นแบบ Les Paul creamy กันแล้วเขาชอบแบบบิดโทนศูนย์แล้วเล่นแบบโซโล่ปีป๊าดผมว่าโอเคตัวเนี้ยน่าจะถูกใจอยู่ แล้วคุณไม่ต้องบิดโทนศูนย์นะคุณเปิดโทนสิบทิ้งไว้เนี่ยแหละเราเล่น เพราะมันมันค่อนข้างหนาจริงๆ แล้วย่านแหลมเนี่ยมันไม่ค่อยกระพือเท่าไหร่ด้วยนะครับย่านแหลมเนี่ยไม่ใช่ไม่มีนะ แต่ว่าต้องบอกว่าความชัดของย่านแหลมเนี่ยค่อนข้างจะน้อย มันทำให้ย่านเบสเนี่ยมันรู้สึกว่าแบบโอ้มันมาแบบย่านเบสมาเยอะมากนะถ้าถ้าผมว่าถ้าใครชอบ Les Paul ที่เขาเรียกว่า creamy อะครับอารมณ์ประมาณเนี้ยว่าตัวนี้น่าจะถูกใจ ก็ประมาณนี้ครับกับ Paul Ray Let's Rock สำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ของเรานะครับ อยากพูดคุยกับพวกเราก็เข้ามาจอย Discord มาพูดคุยกันได้นะครับ หรือว่าทักเพจคุยกันก็ได้นะครับ ส่วนช่องทางสั่งซื้อติ๊กปิ๊กนะครับ ก็ได้ทั้งที่เพจ ได้ทั้งที่ Discord แล้วก็ได้ทั้งที่ Shopee ของ Yess Guitar ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ